ดีคอนแทคผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงดวงตา เมื่อชีวิตติดจอทั้งวัน อาจจะมีอาการแสบตา ตาพร่ามัว ถึงเวลาให้ดีคอนแทคดูแล เพื่อสุขภาพตาที่ดี ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งจะทำให้ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการสายตาสั้นเทียม สายตาสั้น สายตายาว ผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆ ตาแห้ง จอประสาทตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน ใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน คนที่ขับรถเป็นเวลานานๆ ผู้สูงอายุสายตาฝ้าฟาง ตามัว ผู้ที่เป็นวุ้นในตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน ผู้ที่มีความดันลูกตาสูง ผู้ที่มีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม ดูแลสุขภาพตาเพื่อตาที่ดีด้วยดีคอนแทค